สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเดือนกันยาวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ น้ำหมักใบทองหลางที่เตรียมทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะ ก็เป็นแนวทางที่ ผมทำใช้เองแบบ ใช้น้ำ ธรรมชาติคือน้ำจากบ่อนี่ฮะน้ำบ่อ แล้วก็ใช้ใบทองหลางนี่ฮะก็จะ เป็นใบทองหลางน้ำฮะตรงนี้นะใบทองหลางน้ำผมจะไม่บอกการแดงการขาวการเขียวนะก็คือใบทองหลางน้ำใช้ได้หมดนี่ฮะก็ จะพาเพื่อนมาทำก็คือผมจะเอาใบทองหลางเนี่ยมาหมักกับตัวถังน้ำเนี่ยฮะก่อนประมาณสัก 7-8 วัน ตัวนี้หมักเสร็จแล้วมันจะออกน้ำเขียวๆเหมือนน้ำ คั้นของอ้อยเลยนะฮะ เราก็จะเอาน้ำตัวนี้ไปเติมฮะอันนี้ผมก็จะกะเอานะไม่มีอะไรตายตัวนะฮะก็จะเด็ดก็จะรูดใส่อย่างนี้เลยนะวิธีทำผมนะฮะ จะรูดใส่อย่างนี้เลยปึ๊บนะรูดอย่างนี้ปุ๊บนะฮะใส่ทั้งยอดทั้งอะไรเลยแล้วก็บิดนิดหน่อยอันนี้เองฮะ นี่ฮะใส่ไปก็ใส่จนฝามันจะ หมดนี่ฮะใส่อย่างนี้เลยฮะ วันนี้ต้องใช้มุมกล้องแบบติดหน้าอกดูบ้างนะฮะก็จะเป็นแบบสั้นๆหน่อย <laughs> ก็ดูวิธีการทำงานเลยจะไม่ได้เห็นหน้า ได้ยินเสียงนะครับ <laughs> อันนี้ทำให้เพื่อนเห็นว่ามันทำแบบง่ายๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะ แค่นี้เองฮะ ตัวก้านเนี่ยเราก็ใส่ไปได้ทั้งหมดนะก้านอ่อนก้านอะไรเนี่ยก็ใส่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเด็ดใส่อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็กดให้มันจมน้ำฮะ คือจะบีให้ก้านมัน ให้ใบมันแตกหรือไม่แตกก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็เกิดการหมักของเขาเอง คืนสองคืนเดี๋ยวมันก็จะเกิดราขาวแล้วไวมาก ตัวนี้ฮะ แต่ว่าน้ำข้างล่างก็จะเขียวปิดอย่างนี้ก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดให้จมน้ำลงไป นะก็สักผมก็จะใส่เยอะหน่อยเพราะผมมีเองไม่ต้องซื้อนะ ก็จะใส่ประมาณเกือบครึ่งถัง นี่ฮะก็จะสั่นๆหน่อย ลงไปเนี่ยพอ อันนี้ถังที่ทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ น้ำจะออกสีเขียวๆนี่ฮะ ก็จะเกิดฝ้าอันนี้หมักไว้หลายวันแล้วไม่เป็นไรก็ใช้ได้ผมจะเอาใบออกแล้วก็จะเอาน้ำตัวเนี้ย ไปเติมเอาขวดมาใส่แล้วก็เอาหัวเชื้อใส่ ก็จะเป็นตัว น้ำหมักใบทองหลางแล้วนะฮะ ก็จะใส่ประมาณนี้เลย นี่ต้นที่ผมปลูกไว้เอง ก็ใส่ได้หมดนะ น้ำก็ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสะอาดน้ำที่อยู่แบบธรรมชาติ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผมก็จะเวลานะผมก็จะไปใช้ ผมก็จะเอาตัวนี้มากรองก่อน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะ ทำให้เลยว่า เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ จริงๆผมจะใส่หินลงไปด้วยเพื่อที่จะไว้เขย่าขวดเดี๋ยวจะมีขวดใส่หินเนี่ย ผมจะใช้2ขวดต่อน้ำ200 ลิตรนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะใส่ลงไปอันนี้หมัก แล้ว ประมาณสัก 7-8 วันเนี่ย เนี่ยก็จะกรอกน้ำตรงนี้เลย ให้ดูนะพอกรอกเสร็จแล้วน้ำจะเป็นสีเขียว เวลาทำเราต้องมีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ถึงจะเป็นเร็วนะถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราใส่เยอะมันก็เป็นเร็วฮะ ใส่น้อยมันก็เป็นช้าหน่อย นี่ ก็ประมาณนี้ นี่ เอาหัวเชื้อมาเติม อันนี้หัวเชื้อของผม นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะฮะ ตัวเวลาผมผสมน้ำตัวนั้นเนี่ยน้ำตัวเนี้ยน้ำที่ยังไม่ได้เป็นของกระแสผมก็จะมาใส่ ทำเป็น2ส่วนเป็นน้ำหมักใบทองหลางส่วนหนึ่งก็เอา อันเนี้ยมาผสมพ่นแล้วก็น้ำแล้วก็เป็นตัวจุลินทรีย์ของแสง ใบทองหลางตรงนี้อีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมเอาหินใส่เพื่อที่จะเวลาเขย่าขวดเนี่ย ตะกอนที่ติดข้างขวดเนี่ยมันก็จะหลุดลงก็เหมือนเรา ใส่ลูกแก้วลูก เวลาพ่นสีอ่ะเราก็เขย่าให้เข้ากันแค่นั้นเองเพราะว่า ถ้านั่นอ่ะมันจะนอนก้นเนี่ยผมก็ใส่อยู่ประมาณ2 ลิตรเนี่ยดู อันนี้เราก็เติมหัวเชื้อลงไปดูนะฮะ มันก็จะแดงอันเนี้ยขวดเนี้ยผมไม่ได้ใส่หินเดี๋ยวเอาหินมาเขย่าเนี่ยไอ้คราบเขียวๆมันก็จะหลุด เอาหินมาใส่หินเกล็ดเห็นไหม แดงแล้วเห็นไหม คืออยู่ที่เราใส่หัวเชื้อใส่หัวเชื้อเยอะก็แดงแล้ว แล้วก็ไปตั้งทิ้งไว้3 วันฮะตั้งวันแล้ว ก็กลับเช้ามาตื่นมาแล้วก็มาเขย่าเขย่าเนี่ยมันก็จะเป็นเร็วฮะแต่ถ้าตั้งทิ้งไว้มันก็จะนอนก้นหน่อยเนี่ยอันนี้ดู นี่ผมจะผสมอย่างนี้เลยนะ แต่ผมจะมีปุ๋ยเกล็ดใส่ตอนนี้ผมก็จะสูตร 5 2 3 4ใส่แล้วก็25 55ใส่แล้วก็แคลเซียมโบรอนฮะแล้วก็เป็นน้ำปลาหมักของผมนี่ผมก็จะเหลือไว้แค่นี้ เนี่ยเหลือไว้แค่นี้แล้วก็ไปเติมตัวโน้น อันเนี้ยมันจะมีลูกหินอยู่เดี๋ยวมาดูนะเขย่าเนี่ยไอ้คราบแดงๆที่ติดตะกอนเนี่ยมันจะหาย เนี่ยผมก็จะเขย่าอย่างนี้เลย มันก็จะหลุด เห็นไหมมันก็จะเริ่มหลุดแล้ว มันก็เป็นหัวเชื้อต่อได้เลยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนขวดเลยเนี่ยแล้วเราไม่ต้องเอาใบไปกรอกด้วย เอาแค่น้ำเลยไม่ต้อง เอาใบกรอกขวดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะใบที่ผมกรอกไว้ พอกรอกไว้แล้วมัน โอ้โหมันออกไปได้ พอเราใช้หมดเอาออกไปได้นี่ ใบที่ผมกรอกไว้นี่ ออกไม่ได้ใบก็ยังคาอยู่นี่แหละ ใบเก่าไม่รู้กี่รอบแล้วผมก็เติมน้ำลงไปอย่างเดียว แต่ใบเดี๋ยวมันก็จะฝาดมันจะเปื่อยออกเนี่ยพวกเนี่ยมันก็เป็นทุกขวดเนี่ยถ้าวางอย่างเงี้ยเราไม่ได้เขย่าเลย มันก็จะมีเขียวมีขาวอย่างเงี้ยเขียว เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมเขย่าให้ดูนะ ปุ๊บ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  เห็นไหมมันก็จะออกเขียวๆแดงๆแล้ว อย่างเงี้ยมันนอนก้นเนี่ย เห็นไหมระวางไว้ที่ร่มหน่อยแดงแล้ว นี่ฮะเชื้อขึ้นแล้วปืดเลย คือมันเป็นหมดนะฮะคือจุลินทรีย์ของข้อแสง <laughs> อย่าไปซีเรียสนะเลี้ยงกับอะไรก็ได้แค่เรามีเชื้อแล้วก็อาหาร คือมีจุลินทรีย์กับจุลินทรีย์อ่ะคือต้องการอาหารเรามีอาหารให้เขาทีนี้อาหารเนี่ยเราจะได้จากอะไรบ้างก็แล้วแต่เราจะทำนะเราจะได้จากตัว แบบสูตรดั้งเดิมน้ำปลากะปิอะไรเงี้ยสูตรดั้งเดิมอันนี้ ได้จาก ใบทองหลาง น้ำหมักใบทองหลาง ที่เราหมักทิ้งไว้ 7-8 วันแล้วเราก็มากรอกเอาแต่น้ำอย่างเงี้ยใส่ขวด เราไปตั้งทิ้งไว้ง่ายเลยไม่ต้องเอาใบไปใส่ ไม่ต้องเอาใบใส่ทีละขวด2ขวดเพราะเราทำสวนเยอะ สวนทิ้ง 4-5 ไร่แล้วก็ใช้ทิ้งเยอะนะใช้ทิ้งผมก็ไม่จำกัดบางทีก็2 ลิตร3 ลิตร4 ลิตรแล้วแต่เราใส่บางที กระติก5 ลิตรผมก็ใส่ถัง200 ลิตรพ่นหมดเลย มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะจุลินทรีย์เดี๋ยวมันก็ปรับตามสภาพของมันเองไม่มีการไหม้เนี่ยแดงแล้วแป๊บเดียว เห็นไหมฮะ หลักการง่ายๆนะ มีหัวเชื้อมีที่อยู่มีอาหาร ก็เหมือนการทำเหมือนเราเลี้ยง ในสูตรที่ผมทำปุ๋ยใช้เองฮะนี่ฮะ เนี่ยแดงแล้วผมก็ไปตั้งไว้ที่ร่มเห็นไหมหินอันนี้เป็นหินเกล็ด หินเกล็ดที่ตูดผมเอาไว้เขย่าเห็นไหม เขย่าไม่ให้ตะกอนมันตกเนี่ยอันนี้ผมทำเมื่อเช้า นี่ทำไว้เมื่อเช้านี่ เราก็เขย่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแดงขึ้นกว่าเดิม เห็นไหม ผมก็ทำใช้ของผมด้วยไอตัว อันนี้ตัว20 ลิตรไอตัว5 ลิตรเนี่ยก็อันนี้ปืดเลย อันนี้เป็นน้ำหมักปลาหมักเนี่ยผมก็จะมาเติม ในถังตรงนู้นนะ เวลาพ่นทิ้งผมก็จะใช้อยู่ประมาณน้ำปลาหมักผมแค่นี้ผมก็ใส่แค่นี้แล้วก็เทใส่ อันนี้ผมใส่ตัว สังเคราะห์แสงไปแล้วนะ ผมก็จะเอาตัว น้ำหมักใบทองหลางเพียวๆใส่ แค่นี้ทำให้ดูเลยนะ นี่เดี๋ยวผมก็จะเติมน้ำบ่อหรือเปิดสายยาง ก็เติมน้ำใส่เนี่ยมันจะมีเกาะกองหน่อยเผื่อเดี๋ยวมันติด ตะกอนจุลินทรีย์เนี่ยผมก็ไปใส่โคนต้นไม้นะตรงเนี้ย วุ้นๆเลย ก็จะไปใส่ต้นไม้ เนี่ยผมใช้แค่นี้เห็นไหมเนี่ยน้ำหมักน้ำอ้อยเลย7 วันก็ใช้ได้แล้วนี่ ก็มาเทใส่อย่างนี้ กะเอาแค่นี้เอง2 ถังแล้วก็น้ำแดง2 ขวด แล้วก็เดี๋ยวมาเติมตัวสูตรปุ๋ยเกล็ดผมก็ใช้อยู่ประมาณ2 ถ้วยเนี้ยปุ๋ยเกล็ด25 55 2 ถ้วย0 5 2 3 4 2 ถ้วยแคลเซียมโบรอน2เนี่ย แล้วก็จะมีสาหร่าย ครึ่งถ้วยทีนี้ ปุ๊บเสร็จแล้วก็ใช้ตัว อะมิโนปลา ใช้ตัวน้ำฮิวมิกที่เติมอากาศหมักเนี่ยถังแค่นี้ผมก็จะไปตักมาถังน้ำดำๆเนี่ยถังแค่นี้เอามาใส่200 ลิตรเนี่ยวิธีที่ผมทำเลยนะแล้วก็จะมีตัวปุ๋ยน้ำของผมเนี่ยที่หมัก เป็นสูตร 8 24เนี่ยผมก็จะใช้4 ส่วนถ้าสูตรเร่งด่วนผมก็ใช้3เนี่ยถัง20 ลิตรเนี่ยแบ่ง3เอาส่วนหนึ่งเนี่ยมาใส่200 ลิตรหลังจากนั้นเติมน้ำให้เต็มนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัว น้ำส้มฟันไม้สองแก้วเนี้ยใส่ปุ๊บเข้าไปจบเลยเนี่ยข้อผสมแค่นี้แล้วก็พ่นทุเรียนผม ที่ทำอยู่ตรงนู้นนี่ เป็นโครงการปลอดภัยเนี่ย ก็ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลยแต่ว่าใช้ธาตุอาหารใช้ปุ๋ย NPK เสริมแค่นั้นเองเนี่ยฮะ เห็นไหมใช้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวผมมาเติมอีกหน่อยแล้วเราก็ เอา ฝาตัวเนี้ยปิดไว้แค่นี้เอง จบแล้ว นะอีกสัก 4-5 วัน7 วันเนี่ยเอามาแล้วก็เราเอาใบออกน้ำก็เป็นสีนี้แล้วน้ำเนี่ยก็ไปทำจุลินทรีย์ข้อแสงได้เลยง่ายไหมฮะ ง่ายมาก <laughs> ง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องไป เสียอะไรมากเลยนะตรงนี้ อ่ะเนี่ยเป็นแนวทางที่ผมทำแบบง่ายๆก็เอามาถ่ายทอดแบ่งปันให้เพื่อนๆนะฮะจะได้ไม่ต้องไป ซีเรียสว่ามันต้องเป็นใบแบบนู้นแบบนี้มีนุ่งมีหนามไม่มีหนามอะไรได้หมดเลยเนี่ยผมก็ใช้ต้นใหญ่ตรงโซนนู้นมาด้วยตรงนู้นก็ถามว่า มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของใบของต้นทองหลางแต่ละช่วงเขาสมบูรณ์มากสรีระเขาก็จะออกมาสมบูรณ์เขาก็ขยายร่างสมบูรณ์เขาอะ ร่างสมบูรณ์เขาอาจจะมีหนามเล็กๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบถ้ามันได้กินอาหารสมบูรณ์ปุ๊บ ช่วงนั้นอะของสภาพต้นสภาพใบมันก็จะปุ๊บ มีอะไรครบเลยตามสรีระของเขาที่เป็นแต่ถ้าช่วงไหน มันไม่สมบูรณ์หนามอาจจะหดไปอะไรตรงเนี้ย <laughs> มันเป็นการ ที่เราดูแลต้นไม้มากกว่านะอย่าไป ยึดติด ว่ามันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมทำแบบง่ายๆโคตรๆแบบ อะไรให้เลยเนี่ยก็แดงนะก็เป็นจุลินทรีย์ ที่ดีที่เอามาใช้ได้นี่ฮะก็ดู นี่ไหนปัดขนาดนี้ นะ เขย่าแป๊บเดียวเนี่ยโหแบบ เนี่ยไม่ต้องมีหัวเชื้อเลยหัวเชื้อของมันเนี่ยเติมขยายไปได้ไม่มีวันสิ้นสุดนะถ้ามันหมดก็ไปเก็บน้ำในธรรมชาติเอามาเลี้ยงให้มันแดงให้ได้พอเลี้ยงแดงได้ปุ๊บเอามาต่อหัวเชื้อเลี้ยงกับ น้ำหมักใบทองหลางเนี่ยทำแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไป ถังตัวเนี้ยไม่ต้องบอกว่าจะใส่กี่กิโลกี่กรัมนะมีมากใส่มากมีน้อยก็ใส่น้อยแล้วใส่น้ำน้อยหน่อยให้มันเข้มข้นแค่นั้นเองแล้วก็เอามาทำเป็นเร็วนั่นเองเพราะจุลินทรีย์อ่ะเราหมักก็เราจะรู้เลยอ่ะตัวใบทองหลางเองมีจุลินทรีย์อยู่แล้วเขาจะเกิดฝ้าขาวขึ้นมาเลยถ้าเราหมักทิ้งไว้นานๆเนี่ย ก็ไม่นานมากประมาณ10 วันเนี่ยจะดูฝ้าขาวขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเติมน้ำตาลเติมอะไรเติมให้น้ำเปล่ากับใบทองหลางอย่างเดียวนะ ใบทองหลางน้ำอะไรก็ได้นะ ไม่ต้องไปยึดติดก้านแดงก้านเขียวมีหนามไม่มีหนามอะไรใบทองหลางน้ำ ใช้ได้หมดนะฮะผมย้ำว่าใบทองหลางน้ำใช้ได้หมด ผมลงมือทำและไม่ได้ใช้ตัว หัวเชื้ออะไรเลยคือใช้สังเคราะห์แสง กับตัวจุลินทรีย์ในใบทองหลางน้ำของเขาเองมาใช้แล้วก็น้ำบ่อ เป็นจุลินทรีย์ในพื้นถิ่นของสวนเราที่เราใช้กับสวนเราตลอด นะก็ฝากไว้หนึ่งคลิปครับเป็นแนวทางการทำ น้ำหมักใบทองหลางใช้กับสวนผักสวนผลไม้สวนทุเรียนได้หมด ใน ในสิ่งที่เรามีไม่ต้องไปสรรหา อะไรให้มันเปลืองมากนะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ